สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับสาระกีตาร์กับ Let's Guitar Say Club เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปตามร้านดนตรีสดอะเวลาเราไปนั่งฟังอะเราจะเห็น Guitar เขาเล่นอะเขาจะแบบเฮ้ยเขาใช้คอร์ดอะไรวะทำไมมันแบบ มันฟังแล้วมันเพราะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือคอร์ดธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าเราอะ เอามาเปลี่ยน แค่นั้นเอง การเปลี่ยนคอร์ดนะครับคือการที่เราเอาคอร์ดธรรมดาเนี่ยมาใส่คอร์ด tension อย่างเช่น คอร์ด A ธรรมดาใช่ไหมครับผมก็อาจจะใส่เป็น A major 7 เป็น A9 A13 A sus 2อะไรพวกนี้เป็นต้นทำให้เสียงมันเปลี่ยนไป ในโพสต์ครั้งที่แล้วผมก็ได้ลงเรื่องตารางคอร์ดเอาไว้จริงๆเอาตรงนั้นนะกลับมาใช้ดูก็ได้นะครับมาลองจับดูเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเปลี่ยนดูผมว่ามันก็ง่ายดี และคราวนี้เรามาลองทำกันดูดีกว่าคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการเปลี่ยนคอร์ดดู คอร์ดชุดนี้คือ E minor A7 D แล้วก็ใช้เป็น C แล้วก็ B ถ้าเราเล่นเต็มๆ คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ผมจะใช้คอร์ดแรก E minor เนี่ยให้เป็น E minor 9 ต่อไปคอร์ดที่2 A7 ใช่ไหมผมจะเป็น A7 sus 2โอ้เสียงเปลี่ยนเยอะอยู่ ต่อไปคอร์ดที่3คอร์ด D ธรรมดาเนี่ยผมจะเป็น D major 9 อีกตัวหนึ่ง ส่วนคอร์ด C กับ B อ่ะผมจะให้มันเป็นคอร์ด7แล้วก็จะมาเล่นตรงตำแหน่งนี้ อันนี้ C อันนี้ B คราวนี้เรามาเล่นรวมกันดูนะครับ เห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยน tension คอร์ดมันแค่นี้เอง ใช้ทางเดินคอร์ดเดิมๆ บางทีแบบคอร์ดง่ายๆ อย่าง C A minor F G อะไรเงี้ย เราก็ลองมาใส่ tension ดูตามที่ผมเคยลงไว้ให้ในโพสต์ก่อนๆ แค่นี้เพลงคุณก็จะเพราะขึ้นเยอะ ก็ใครไม่เข้าใจอะไรก็ลอง inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้กับ Let's Guitar Say Club นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่กับ EP หน้า กับสาระกีตาร์กับ Let's Guitar Say Club สวัสดีครับ